สวัสดีค่ะ Honda Wing Center ณัฐมอเตอร์เซลสาขาโนนสะอาด ดิฉันนางสาวพิริยานวลอิน พร้อมให้บริการค่ะ วันนี้ลูกค้ามีรายการอะไรให้ทางเรารับใช้คะ
เผอิญว่ารถมีปัญหาเรื่องล้อค่ะมันมีเสียงดังอยู่ตรงล้อไม่แน่ใจว่าจะเกิดจากการที่มันโดนน้ำหรือเปล่าแต่ว่าใช้ไปนานๆปุ๊บแล้วมันมีเสียงอะค่ะยังไงช่วยเช็คให้ด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ ลูกค้ามีสมุดรับประกันมาหรือเปล่าคะ
นี่ค่ะสักครู่ค่ะ
นอกจากรายการที่ลูกค้าแจ้งมา ลูกค้ามีรายการอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
รบกวนดูเรื่องน้ำมันให้ด้วยนะคะเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลย
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ทางช่างผู้ชำนาญการนำรถลูกค้าเข้าไปตรวจเช็คอย่างละเอียดนะคะ นอกจากนี้ศูนย์บริการของเรายังมีตรวจเช็คฟรีอะไรอีกสิบรายการค่ะ เชิญลูกค้านั่งรอด้านในกันค่ะ พี่ช่างคะช่วยตรวจเช็ครถลูกค้าตามรายละเอียดดังนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตเสริมน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมช่างวีระวงศ์ศรีมันดอน จะมาแจ้งปัญหาที่ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังที่ ผ้าเบรกล้อหน้าครับเกิดจากจากการสึกหรอของผ้าเบรกตาม ตามระยะการใช้งาน แล้วก็ระยะ ลูกค้าได้ใช้รถไปถึงระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแล้วควรเปลี่ยนหัวเทียนเครื่องไส้กรองเครื่อง และทางเราได้เช็ค เช็คเพิ่มคือ ยางนอกล้อหน้าล้อหลังเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ
อืมงั้นถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวไหนมั่งคะ
คือหนึ่งน้ำมันเครื่องครับสำหรับน้ำมันเครื่องนี้ลูกค้าได้ฟรีแบบ ฟรีพิเศษจากทางร้านอยู่ครับ
เป็นแคมเปญใช่ไหมคะ
ครับผมสอง ไอหัวเทียนเครื่องครับเก้าสิบห้าบาทสามไส้กรองอากาศหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ สี่ยางนอกล้อหน้าล้อหลังครับแปดร้อยบาท ห้าผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังครับสี่ร้อยบาทรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทครับ
อุ้ยทำไมแพงจังอ่ะ
อ๋อแพงก็จริงครับแต่ราคามาตรฐานและเป็นของ Honda แท้ด้วยครับทนทานคุ้มค่าต่อ การใช้งานครับ
นอกจากนี้ลูกค้ายังจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายการอะไหล่ที่ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนในระยะรับประกันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าอ่างั้นเปลี่ยนเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญลูกค้าเข้าไปรอที่ห้องรับรองด้านในก่อนนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
สำหรับอาการและปัญหาที่ลูกคุณลูกค้าแจ้งมาทางเราได้แก้ไขแล้วนะครับ
Honda Wing Center ณัฐมอเตอร์เซลสาขาโนนสะอาดดิฉันนางสาวพิริยานวลอินและนายช่าง
วีรพงศ์ศรีมันดอนครับ
รู้สึกดีใจที่ได้ดูแลรถลูกค้า
สำหรับระยะต่อไป หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับหรือสี่เดือนให้ลูกค้านำรถคันนี้เข้ามาเช็ค ตามระยะที่กำหนดด้วยนะครับ
ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณ